สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยูยูยูเป็นบ้าอะไร วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ไม่รู้
นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์เออไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย บี บิวตี้หนึ่งเก้าสี่ห้า Channel ค่ะ
โอเคนะครับ เราจะไปไหนกันดีเนาะเขาให้ทำงานอะไรอ่ะนี่เสีย
วันนี้เราจะมาทำงานในร้านแมคโดนัลด์กันไปกันเลย
Robux โอเค อะไรเนี่ย
โอเค
โอ้ คุณไม่ได้แปรงฟันใช่ไหมกินปากเหม็นใช้ได้เลยนะ <laughs> ว้ายข้างในมีเฟรนช์ฟรายหกฉันจะเข้าไปกินแล้วนะ
นี่เธอจะกินได้ยังไงเอ๊ะฉันโดนเฟรนช์ฟรายแล้วตาย
ว้าว save เฮ้ย
เดี๋ยวนั้นนี่มันเฟรนช์ฟรายพิษเหรอ
เฟรนช์ฟราย
นายลองกินดูสิ
มลพิษไม่เอาอ่ะ ฉันคิดเดี๋ยวฉันเป็นฉันเป็นโรคภูมิแพ้เฟรนช์ฟราย
ฉันรู้สึกว่ามันเหม็น ฉันรู้สึกว่ามันเหม็นฉุนน้ำมันมากเลย
อะจืบอะจืบ
เดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยทำไมร้านที่เรามาทำงานเป็นอย่างนี้กันล่ะ
ซอส ซอสมะเขือเทศเหรอโหเขาหน้าอย่าไปคิดมากเลยเขาอาจจะทดสอบพนักงานหรือเปล่า
คุณสอน ช่วยฉันด้วย อ้าวช่วยด้วยดิ
เขาอาจจะทดสอบพนักงานหรือเปล่า
ฮะ ฉันก็ไม่รู้สิ
นายเธอก็เธอก็รีบกระโดดมา
นี่เห็นไหมฉันตายตลอดเลยเนี่ย
ทำไม
ทำไมฉันกระโดดไม่ได้นี่
เอ๋อุ้ยถ้าตายตลกจัง
เนี่ยฉันตายเหรอเธอ
แสดงว่า เขาอาจจะทดลองก็ได้มั้ง ตายแล้วเกิดใหม่เป็นเรื่องจริงเราตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้นะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
โอ้ นี่ลายไอ้คนปากเหม็น
โอเคถึงแล้ว อะไรอีกอันนี้เขาไปทำอะไรเยอะแยะอีกเนี่ย
คนปากเหม็น มอย
ทำไมร้านของพวกเราเขาต้องทดสอบอะไรแบบนี้กันด้วย แล้วฉันก็งงมากเลยทำไมพนักงานที่นี่ถึงรู้สึกกลัวอะไรจังเลย
เธอดิ เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ
หรือว่าที่นี่มันจะไม่ใช่แมคโดนัลด์ธรรมดานะ
เออ ฉันก็ว่าอย่างนั้นเนอะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันซอสซอสมะเขือเทศนี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ปรากฏ ปรากฏการณ์ใหม่ใช่ไหม อาหารลอยได้
เดี๋ยวนะ ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เฮ้ย เอา
อ้าวอ้าวฉันเผลอจะซื้อของอะไรไม่รู้
save save โอเค
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ้าย
เขาบอกว่า เจ้าของร้านผสมซอสมะเขือเทศกับลาวารวมกัน
โป๊บ
อะไรของเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาเป็นอะไรอ่ะนายรู้เปล่า
ไม่รู้สิ ฉันว่านะเขาอาจจะเป็นโรคริดสีดวงก็ได้มั้งแล้วเขา
อือหือและมันเป็นลาวาจริงนะ
เขาก็เลยโมโหแบบ อาจจะมีคนวางยาริดสีดวง
ลิซี่ดวงเหรอ
คนวางยาที่เป็นริดสีดวง วางยาริดสีดวง เธอไปไม่ได้
ว้ายฉันตายช่วยด้วย
นี่เตือนโอ้ยฉันไม่ซื้อของ กระจอกหรอกเอ้ย อ่ะอ่ะเออ อืมเจอ
ทำไมฉันรู้สึกว่าแก้วน้ำนี่มันแปลกๆแค่มันใหญ่ผิดปกติ
เธอต้องโดน เธอต้องดูเฟรนช์ฟรายนี่ ใหญ่กว่าตั้งเยอะ
อยากเหยียบหัวเธอ
โอ้โหโอ้โห
ว้ายช่วยฉันด้วยฉันต้าย
เย ผ่าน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 
นายผ่านอะไรเร็วจังเลยเนี่ย
ฉันเป็นคนเทพ ชอดีดอดีดอ
มันมันยากมากเลยนะเธอเธอผ่านได้ไงเนี่ย
ตึด ตึดตึดตึด ไป
อ้าวฉันเดินผ่านนิดเดียวฉันก็ตายแล้วเนี่ย
เร็วสิ
ทำ
อ๋อเข้าไม่ได้ให้ไปทางไหนเหยอะนั่นไงฉันเจอแล้ว
ยากมาก โอเคฉันถึงแล้ว
ไว้ดีที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
นายเข้าไปในท่อเหรอ
ใช่
โอ้ทุกคนช่วยด้วย
วัด โอ้พระเจ้านี่มัน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในท่อกัน
ซอสมะเขือเทศลาวาชัดๆเลย
เขายังเอาซอสมะเขือเทศลาวามาผสมในนี้อีกเหรอเขาจะทดลองอะไรเราเหรอ
เออเฮ้ยด่านนี้มันยากนะ
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยใครก็ไม่รู้เนี่ยชื่อพิงค์ยูนิคอร์น โอ้
เพื่อนอ๋อเพื่อนฉันเองเพื่อนฉันชื่อพิกยูนิคอร์น
ไม่ใช่ว่าไม่จริงแล้วฉันว่าไม่ใช่เพื่อนเธอ เดี๋ยวนะทุกคนตอนเนี้ย
ตื้อ
เครื่องคิดตังค์ มันโดนน้ำแล้วมันก็พังแล้วในน้ำก็มีกระแสไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย
อะไร เออ
แล้วก็เงินก็ลอยมาโอ้โหอยากเก็บเงินไปจังเลยแต่ก็ถ้าเราเก็บเงินเราก็จะตายในนี้แหละ
แป๊บหนึ่ง เดือ
ถ้าเก็บเงินเราก็จะไม่มีที่กระโดดเราก็
แล้วก่อนนะแล้วน้ำมันซึมมาจากไหนเนี่ย
น่าจะมาจากห้องน้ำมั้ง
ห้องน้ำแถวนี้มีเหรอ
ฉันก็ไม่รู้สิ
ฉันว่าเธอโกหกฉัน
นายก็ดูเอาเองละกัน
วัด
ตอนนี้ฉันกำลังจะตายแล้ว
อะไรเหรอ อ้า อือหืออะไร
เนี่ยฉันยังไม่ได้เหยียบอะไรเลยฉันก็ตายแล้วเนี่ย
กล่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวไป save ก่อนดีกว่า ตายไม่คุ้ม
เนี่ยฉันยังไม่ได้เหยียบอะไรเลยฉันก็ตายแล้วงั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค save มันยากกันตรงไหนเอ่ย มันยากตรงไหน
ฉันเหยียบทุกอย่างเลยฉันก็ตายจริงๆงงไหมแต่โดนฉันเหยียบโดนแล้วฉันก็ตายงงไหม
เธอน่าจะแหลกแล้วแหละ เตอเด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 อ
เนี่ย
คอสเพย์ซอมบี้โอ้ฉันคือมนุษย์คอสเพย์เย่ผ่านแล้วผ่านแล้วเดี๋ยวแต่ก่อนนะ บิวตี้มันหายไปไหน บิวตี้
ก็บอกแล้วไงว่าเราไปไม่ได้
เห็นไหมอาการคนบ้าเขาสิง
ก็มันยา
ถ่ายคลิปบ้าอะไรเนี่ย
ก
มาทำให้คนดูเขา
ก็มันทำไม่ได้จริงๆเรามาเล่นเองด้วยไหมหนู
รำคาญ โอ้ เดอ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 เออ กว่าจะนี่คือมันยากมากเลยนะทุกคนเอ้ยอย่า
ไม่เล่นเลย
วิ่ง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 เย่ผ่าน
อ่ะ ยากอ่ะ
อะจืบ
มันดูง่ายนะแต่มันก็ยากอ่ะ
จืบ แต่ก่อนเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
เซียนกระโดดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่ไงผ่านแล้วโอ้ยเย่
รู้ไหมวิตี้ด่านที่เราผ่านมามันยาก
โอเคผ่านแล้วโอเค
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กว่าจะผ่านนี่ตาย
เห็นคนกระโดดอยู่ไกลๆไหม
ตรงแถวนี้ด้วยไหม แต่นี่
นั่นแหละมันจะมีด่านหนึ่งยากมากเลยนะฉันไปก่อนแล้ว
มันกล่องนี่
เออโอ้ยอะไรเนี่ย หืม
เดี๋ยวไปเช็คต่อ
ห้ามโดนใช่ไหม
ไปเลยโอ้ยโอ้ยอันนี้มันหายไม่หายอ่ะ
โอ้ยคนมันเทพ ชาดิบอกแล้วได้ยากจะตาย
เฮ้ยทำไมอันนั้นมันหายทำไมมันต้องหายด้วย
อือหือไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหนี่คือการทดสอบใช่ไหม
เฮ้ยโอเค
มันไม่ใช่การทดสอบ
ฉันว่ามันไม่ใช่การทดสอบแล้วล่ะ
แกเขา มันไม่ใช่การทดสอบแต่นี่เขาจะฆ่าเราแล้วนายเข้ามาทำงานที่นี่ทำไมเหรอ
โอ๊ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราเข้ามาทำงานที่นี่ทำไม
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละฉันเลือกประตูเอื้อ
ฉันว่านะ
ก็ตาย
เรามาผิดที่กันแน่เลย
ฉันว่านะเขาให้เลือกประตูสักบานหนึ่ง
อะไรอ่ะ
โอเค โอเคโอเค
เฮ้ยฉันเห็นประตูแล้วนี่นายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ห้องน้ำชาย
อือหือเธอ
อ้าวตายแป๊บนึงนะ
โอ้ฉันฉันโดนลาวาเผา
เข้าทุกห้องก็ตาย
อะไรนึงนะทุกคน
อะไรเนี่ย
เพราะ
เราจะเข้าห้องนี้ เฮ้ย ห้องนี้ อ้าวผ่าตาย เดี๋ยวตรงนี้เข้าครบหมดแล้ว เอาเข้าตั้งแต่อันแรกเลย แหละตาย
ทุกคนอาจจะเห็นคนอื่นเขาชอบเล่นในคอมกันแต่พวกเรา
ใช่ สายโทรศัพท์
ไม่ เล่นโทรศัพท์
เออ
นี่ไงพวกเราต้องเลือกประตูกันนะ
ตายอีก ฉันว่าประตู
นี่นี่มาตรงประตูนี้ ฉันแอบดูโดยที่ฉันไม่ได้เข้า
โอ๊ย
เฮ้ยด่านนี้ดูง่าย
แต่ถ้าเธอตายนี่จะสม
ใช่ฉันตายแล้ว
อือหือ อะไรนี่ เออโอ้โห
โอ้ ทำไมมันตายง่าย
ดมกลิ่นเท้าตัวเอง
นะจริงเลย
ใช่ ตอนตายเหมือนเนี่ย
อ๋อมันจะม้วนตัว
เออ เวลาตายท่าตลกมาก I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  oh yeah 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 yeah
จะบังเขาด้วย เฮ้ย มันจะถึงแล้วอะจะตายอะ
โย เธอน่าจะกระจอกมั้ง ฉันว่า เออ โอ้โห ดมเท้าตัวเอง เออ
มันอยากทำให้เราหัวร้อนแน่เลย
ไปถามเจ้าของแมปปะล่ะ เฮ้ย โชว์การตายแล้วชัดไม่ได้มาโชว์เล่นแมปแล้ว
เดี๋ยวคิว เราเล่นโดยไอเนี่ย คือเราเล่นโดยไอเนี่ยบางแล้วแล้วผ่านอะ งงไหม
งง
แล้วแล้วพอไอ้นั่นไม่บังอะเล่นไม่ผ่าน แล้วพอไอ้นั่นบังอะเล่นผ่าน What
บังเหรออ่ะบังมาจากอินเดียมาขายโรตีที่ราชวัง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ โอ้ยตกตายเลย เฮ้ยเราฉันว่าเราเข้ามาผิดที่
เดี๋ยวก่อนนะ สงสัยไหมเขาไปเอาลาวามาจากไหน เพราะลาวามันจะ ละละมันจะทำลายทุกอย่างที่มันใส่ลาวา
ฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่านะเขาอะคงเอาไอ้นี่แน่เลยเอาซอสมะเขือเทศอะไปไปไป ไปต้มไปต้มให้มันร้อน
เออ อ้าวแล้วทำไมเราตายโดนลวกแป๊บเดียวตายเลยเหรอ
น่าจะใส่แบบโอ้
ทำไมเธอตายง่ายจัง ตอนนี้ผมเซียนกระโดดโอ้ย
โอ้ฉันไม่ไม่กี้กับหัวเลยอะ
ฉัน
อ้าว
พิซซ่า พิซซ่าฉันต้องการกินพิซซ่า
ทำไมมันเล่นง่าย โอ้ยอะไรเนี่ย
พิซซ่า พิซซ่า ดู แล้วหน้าตาของพิซซ่าก็เหมือนแพ็กแมน
โวยวาย
อับ ฉันอยากกิน พิซซ่า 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 เออโอเคผ่าน ว้าว อะไรเนี่ย น้ำอะไรเนี่ย
โอเคทุกคนเรามาถึงกันแล้ว
โอ้โห ตู้นี้มันนึกแบ็คโนโน่น่าจะมีเป๊ปซี่มากกว่าไอ้นี่นะไม่
เฮ้ยพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่าเฮ้ยอ๋อนี่ชาเวฟเหรอหรืออะไร
อะ ไม่รู้ นั่นมันชื่อ
เซเว่นอัพ
ไม่ซาเวฟอะไรนะได้ยินได้ยินหุ่นนั่นมันชื่อหุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์อย่ามาพูดมั่วนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อย่าพูดมั่วนี่ฉันแฟนพันธุ์แท้ทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะ
เราเราหมายถึงตัวนี้
ไว้แล้วปีนอะไรเป็นสไปเดอร์แมนว้าว
นี่ โอเคมาถึงละไป
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเสาอะไรอ่ะมันให้ปีนอะไรขึ้นไป
ไม่ เธอขึ้นมาข้างบนแล้วเธอจะตกใจกว่านี้อีกแหละ
โอ้โอ้โหขี้โคลน ห้ามโดนขี้โคลน
โอ้คือขอโทษทีนะคะ พูดคนเดี๋ยวก็ได้นะคะ ขอโทษที่เขาไม่มีมารยาท
ก็เรียกไงก็เรียกรวมกันแบบว่าโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีไอ้นี่นี่นา ไปเลย โอ๊ยไปลุง
ลันลันลันลา
ไปเลย
ลัน โอ๊ย น้อยนา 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 ฉันขอให้เธอตายนะ บ๊ายบาย
ไม่มีวัน
ไม่มีวันเป็นไปไม่ได้ เอานั่งแล้ว เอาเร็ว
ไปเลยไปเร็วๆสิ
แล้วไงอ่ะ อื
ไปเร็วเร็ว
มแอน อ้าว หยุดอีก
โอ้ยมันนานมากเลยอ่ะ
แอ น แอน เราไปดูตอนถึงกันเลยนะ เพราะไม่ไหว ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว
อ้าวเราตายเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนงงไหมเมื่อกี้เราเหยียบเป็นไฟแล้วเราตาย
เร็ว
เหยียบเป็นไฟแต่ตาย
ไม่รู้ดิ เอื้อเออฉันก็เหยียบเป็นไฟแล้วตาย
เห็นไหม
อ๋อ มันโดนน้ำ เธอก็รีบกระโดดสิ
มันยากมาก
ยากตรงไหน ง่ายจะตาย เธอมันกระจอกเลย นี่ทำไมคราวนี้ตายแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เขาไม่อ๋อเขาน่าจะสงสารเราเนาะ
คราวนี้แปดตัว
เอ้า อะไรอ่ะ
ตัวแตกเลยคราวนี้
บิตตี้ บิตตี้ทำให้เราตาย
ไม่จริงคิวน่ะแหละทำตัวเองตายเอง
เนี่ย ถ้าเดินนิดเดียวตกเลย อันเนี้ย
เนี่ยมันกระโดดที่นิดเดียวมันก็ตายแล้วอะอะไรเนี่ย
ยาออกไป
ไม่ชนไม่ชนอ่ะชนไป
เนี่ย โอ้ โอ้โอ้
ไม่เกี่ยวอะไรเลยอ่ะ
อี อีเย โอ้ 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 อีเย โอ้ โอ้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 
เหมือนคนขี้บ่นอ่ะเราตอนเนี้ย
อีเย เออ ใช้เพลง โอ้ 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 อีเย เออ โอ้ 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 อีเย โอ้
อ้าว
โอ้ถ้างั้นเราไปดูตอนถึงกันเลยไม่ไหวแล้ว โอเค
แฮมเบอร์เกอร์เพราะมันเพราะมันอ้วนอ่ะ
เออ อันเมื่อกี้โดนนิดเดียวก็เอือ
เออแฮมเบอร์เกอร์มันอ้วนไงมันก็เลยแบบง่ายมาเร็วคิว เรามาถึงแล้วนะ
เนี่ยมันแป๊บนึงนะแหลกๆ
เฮ้ยบอล ทุกคนมีบอลสีสีต่างๆบอลเอาง่ายๆเราเลือกบอลชายหาด เฮ้ยคุณแฮปปี้มิว
เราจะกระโดดไปเรื่อยๆ
สวัสดีคุณแฮปปี้มิว
รอ โอเคนะถ่ายอยู่โอเค
ทุกคนเคยกินไหมเซตแฮปปี้มิวอ่ะมันอยู่ในแมคโดนัลด์นี่แหละมันเป็นเซตแฮปปี้มิวเซตของเด็กอ่ะแล้ว น่าจะแถมของเล่นให้ซึ่งเมื่อก่อนเรากินบ่อยมากแต่เดี๋ยวนี้ ไม่อะ
โตแล้ว
เออ
ในที่สุดก็ถึง โอ้เย่โอ้เย่
โอ้ไม่เป็นไรเรา save แล้ว มาเร็ว อันนี้ด่านลูกบอลชายหาด แต่เรางงทำไมลูกบอลชายหาดมันมาอยู่ใน
จ้ะ
แมคโดนัลล์
จ้ะ ไหนแฮปปี้โอ้บิวตี้อ่ะเป็นเพราะบิวตี้ขอแช่งให้ตาย
ทำไม อ่ะอ่ะรอก็ได้
จงตาย เราเล่นเราเล่น ไม่แช่งหรอกเป็นคนดี
สู้
อย่าเลย นี่คือเส้นทาง เย่เย่ชนะแล้วมันเมื่อไหร่มันจะจบสักที
โอเคทุกคนไปไปกันต่อเลย
เอา
นี่มาแล้วอือหืออย่างยากอันเนี้ย
ง่ายจะตาย งงไหมอะไรของมันยังไม่ทันโดนน้ำเลย
เออมันจะชอบเป็นอย่างนั้น
อ๋อมันไม่
ไม่แค่มือโดนมันก็ตายแล้วอะ
ขอให้เธอตาย
เฮ้ยคิวคิวพูดอย่างนั้นทำไม
ตาย <laughs> พูดตัวโดด
เธอตายจริงๆเลย
โอเค ไปก่อนเลย ตาย ค่อยๆไป
คิ
ค่อยๆไป
ว
ค่อยๆไป แล้วก็ค่อยๆไป
เนี่ยมันยากแล้วอะด่านรอบต่อไป
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
นี่ ตาย
เย่เย่เย่โอ้ยแหลก
ดีผ่านแล้วไป
โอเคไป
โอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยมันน้ำกระแสไฟฟ้า
เนี่ยกลัวโดนมากเนี่ย โอเค
เอาเดี๋ยวเฮ้ยอยู่ดีมาผ่านอีกด่านได้ไงอะ
ผ่าน โอเคไปไปเปื่อย
เฮ้ยได้ไงอะ
เฮ้ยได้ไง
เอ้าเห็นไหมแบบเขาแหลกอะเฮ้ยทุกคนอย่างโชคดี
นะ โอ้เย่ โอ้ เป็นไฟอีกแล้วกูเกลียดเป็นไฟฉันจะไม่
เออทำไมเป็นไฟมันยากขนาดนี้อะเป็นไฟทุกด่านต้องยากขนาดนี้เลยอะ เดี๋ยวทุกคนไปไปกันต่อเฮียสิไปเร็ว
อันต่อไป อันต่อไป
โอ้เมื่อไหร่จะจบด่านเฮ้ยเราต้องเข้าปากไอ้นั่นจริงเหรอ
ไหนปากใครโอ้วัดเตอ มันน่าจะเป็นของเล่นที่อ้าวตาย
นี่ไงเนี่ยแหละคือคุณแฮปปี้มิวนั่นแหละเขาเรียกคุณเนี่ยจริงๆมันคือเซตแฮปปี้มิวเซตแฮปปี้มิวกล่องมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
นั่นไงว่าแล้วต้องโดนเขากิน
ไหนไม่เชื่อหรอกมัน
คุณแฮปปี้มิวกินฉันเข้ามาแล้ว
แฮปปี้วิวเขาต้องตายเขาบาปกรรมเขากินเด็ก
ระวังคิว
เด็ก แฮปปี้คิวเอื้อ
รอก่อนแป๊บนึง
แล้วออกจากปากเขาไม่ได้ด้วยใช่ไหม
เออ
เย่ ฉันจะเสี่ยงตาย นี่ผมปิดเสียงไว้นะเพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ จากเสียงเกม อาจจะมีเสียงแทรกนะ นั่นก็คือเสียงพัดลม
ใช่แล้ว
เสียงพะโล้ครับ เฮ้ยคนละเรื่องอะไร
โอเคเร็วเข้ามาดิ
ทำไมเออ เฮ้ย
โดนกินแล้วบัดดี
น้องบิวตี้
โอ้เออก็ตายเหมือนกันน่ะก็ตายเหมือนกันน่ะอ่ะให้คิวไปก่อนเลยตอนนี้
สม แฮปปี้วิวเขากินเฟรนช์ฟรายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไป
กินมากี่กล่องเนี่ย
ใช่
สั่งเซตใหญ่ใช่ไหม แฮปปี้วิววิววิว
ห้ากล่องโอ้ ตก
แฮมเบอร์เกอร์ปรากฏการณ์ใหม่แฮมเบอร์เกอร์ลอยได้ของคุณแฮปปี้วิว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณไม่ตกใจเลยบ้างเหรอคุณตายอยู่ดีก็ลอยได้
ไอ อะไรอะไร watch อะไรเหรอ เฮ้ยมีรถขับรถอ่าน
จริงเหรอ
รอแล้วออกมาออกมาซะ
รอเลยดิโอ้ย
นั่น นั่น
เดี๋ยวนะท้องเขามีแค่นี้จริงเหรอไอ้ท้องเขา
เร็ว
โอเคไปกันดีกว่าเฮ้ยรถ รถขับขี่ดีกว่า
ไป หนึ่งสองสามเริ่มแอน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 
เอ้าเอ้าเราตกรถตาย
แอนแอน
ไปด้วยได้ปะคิวหยุดรถก่อนแป๊บนึงไปด้วยได้ปะ
แอ น ไหน ลงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เดินอยู่ข้างหลัง
เต่าเอ้ยเต่ากระโดดดิ เต่าเฮ้ยไปด้วยได้ไปด้วยได้โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยได้โอเคคิวขับไปเลย เดี๋ยวระวังหน้าคิวหรือเปล่า
ไม่บังไม่บัง โอ้โห ช้าหน่อยนะมันสองคนอะ
โอ้โหไปเลยไป
ไหน โอ้ยช้าอะไรขนาดนี้โอ้ย
เฮ้ย
นี่ตรงนี้แหละ
โอ้
โอ้ย
ยรถ
โอ้ย รถคว่ำ
รถตกรถตก
โอ้ยโอ้ยเออไม่เป็นไรเราผ่านแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดินไปก็ได้
เซฟ อะไรเนี้ยอีกโอ้ยไอ้นั่นยังไม่พออีกเหรอ
คิวเดี๋ยวเราเดินไปนะ
ยังต้องมานั่งเรืออีกนั่น
จริงดิ
อ่านอ้าว อะไรอ่ะ มันถ้าต้องนั่งเรือมาเสียตังค์เปล่า เนี่ยดูดิ
อ๋อเรือเสียตังค์ต้องว่ายน้ำไปเอาอ่ะ
โอเคถ้างั้นเราก็ต้องใช้ ไม่ นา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 
เราเดินไปเอา เราเดินจนกว่าจะถึง
ว่ายว่ายว่าย รู้สึกทำไมรู้สึกแปลกๆ
โอเคถึงสักที เรานั่งเรือไม่ได้ อะทำไม ต้องว่ายน้ำไป โอ้โหทำไมน้ำดูเหมือนน้ำเลือดเลยอ่ะมันดูน่ากลัว
เออ โอ
น้ำเลือดจะชัดเฮ้ยแต่ว่ายน้ำไวนะ
้ คลิป จ้ะ
เฮ้ยเจอขวดซอสมะเขือเทศแล้ว
วาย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 เร็วเร็วหน่อย
วายูแป๊บนึง
โอเค มาแล้ว
วิดำน้ำสะลึกเลยตอนเนี้ย
ไปอะไรโอ้โห
ตอนเนี้ยเหมือนเหมือนเรา
เป็นญาติกับพี่ตูนใช่ไหมพี่ตูนเขาวิ่งวิ่งตรงไอ้นี่ถนน นี่เราวิ่งตรงบันได วิ่งกับพี่ตูน วิ่งกับพี่ตูน วิ่ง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 เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงจะตัดไปตอนถึงกันเลยนะ เพราะนี่หลายนาทีแล้ว เราจะไปได้แล้ว
ไปไปไป
เร็ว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 
แต่ทุกคนเราไปยังไวๆเลย
อืม โอ้ เมื่อไหร่จะถึงบ้านสักที ไม่อยากจะมาทำงานแมคโดนัลล์แล้ว ถ้าจบคลิปนี้จะไม่กินแมคโดนัลล์จะกิน เค เอฟ ซี แทน
เอิ่ม
ถ้าเราเจอ เค เอฟ ซี ก็จะไปกิน เราจะไปกินละไก่ทอดธรรมดา
เออ
ถึงแล้วเหรอ เย้ ถึงแล้วอุ้ยมีบ้านบอลด้วย เย
บ้านบอลด้วยเหรอ้
เย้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  เนี่ยวิ่งมันต้องวิ่งแล้วกระโดดเหรอทำไมไม่เห็นได้เลย
อีกนิดเดียวก้อยไว้จะตกนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้
เย้เฮ้ย
เฮ้ยมีบ้านบอลด้วยเข้าไปเล่น
เย้อ้าว เล่นใหม่เฉย
ฮะ
กลับมาเล่นใหม่
อ้าวจริงดิ
ลองลองไม่วิตี้ลองเหยียบไอ้สีสีดิ
ไม่เป็นไร
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ไลค์กดแชร์ เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เจอกันคลิปหน้า
นี่นายเข้ามาอีกแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
ฮึบปาก บ๊ายบาย เฮ้ย เอาติด ไม่ ฉันจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่